อีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างดีกว่าครับโอ้ยคู่นี้พี่วิลลี่คบกับคุณแฟนมา สิบเจ็ด ปีเลยนะพี่
และสำคัญคือไม่ได้ค่อยเปิดเผยเท่าไหร่นะกับเรื่องราวความรักอะไรต่างๆนานาแต่คนที่เป็นแฟนคลับจริงๆจะทราบว่าคนรักคู่รักคู่นี้ไม่ธรรมดารวมถึงเจอพี่วิลลี่นะถามสองเรื่องเรื่องหนึ่งความรักอัปเดตให้ฟังหน่อยกับเรื่องที่สองปลาคาร์ฟมาเกี่ยวข้องกับชีวิตรักอย่างไร
รักในปลาคาร์ฟเห็นบอกว่าตัวหนึ่งเนี่ยหูยเป็นหลักแสนเกือบล้านนะพี่นะ
ที่สุด
ครับถามสองเรื่องเลยครับ
เชิญครับ
คือจริงๆเนี่ยเคล็ดลับเนี่ยนะครับผมแนะนำเลยนะว่าคุณภรรยาทุกคนควรจะให้คุณสามีเลี้ยงปลาคาร์ฟเพราะอะไรครับ เพราะมันอยู่บ้าน มันเดินไปเดินมาวนเวียนอยู่อย่างนี้ ไม่ต้องออกไปข้างนอก ออกไปข้างนอก มันจะมีเรื่องเลี้ยงปลาคาร์ฟดีกว่าเลี้ยงน้องปลาอ่า
สาเหตุหนึ่งที่พี่เยนหลียอมให้เลี้ยงด้วยเพราะจะได้อยู่บ้าน
ใช่ใช่แล้วผมก็ไม่ไปรื้อไอ้พวกกระเป๋ากับรองเท้าที่เขาซื้อแล้วเดี๋ยวนี้ผมก็ไม่มีการอะไรอะไรอีกแล้วอะไรใหม่เนี่ยมันเหมือนแก้แค้นนะครับ เนี่ยอย่างนี้วันเนี้ย วันนี้กลับไปปุ๊บนะแล้วไม่มีถุงอะไรก็ไม่รู้วางอยู่ที่บ้านแล้วอ่ะมีถุงอ่ะมีถุงวาง อีกแล้วเหรอ เหมือนฉันทำผิดอะไร เหมือนซื้อปลาแพงกว่าปกติ เหมือนจ่ายสองเด้ง
เหมือนจ่ายสองเด้งเหมือนซื้อปลาแพงกว่าปกติจะบอกว่าถ้าใครติดตามชีวิตพี่วิลลี่จริงๆนะคะเป็นหนึ่งในศิลปินดาราที่มีปลาคาร์ฟเยอะมากและสวยๆทั้งนั้นเลย
ครับ ใช่ถือว่าเป็นการลงทุนเลยนะพี่นะ
พี่เป็นคนหนึ่งที่เลียนแบบแต่ว่าพี่เลี้ยงได้ตัวเดียวไม่ไม่มีกำลังละ <laughs> เพราะว่าต้องต้องดูแลอย่างดีมากค่ะ
<laughs> มันเป็นความรักมากกว่าต้องรักจริงๆนะฮะถ้าเกิดเรื่องน้องหมานี่พี่สู้ตาย
ใช่แล้วค่ะ ครับ พี่สู้ตายค่ะอืม
เออ